ไมค์ พิรัชต์โพสต์ชวนจุกอก ลูกไม่รักยังเจ็บน้อยกว่าลูกเข้าใจผิดว่าเราไม่รักเขา
เพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโด
แม็กเวลล์ เฮ
ยังเป็นดราม่าที่คุกรุ่นในขณะนี้สำหรับประเด็นของไมค์ พิรัชต์และซาร่า คาซิงกินี และก็โหมไฟมากขึ้นเมื่อซาร่าได้ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและมีตอนหนึ่งที่น้องแม็กซ์เวลล์ให้ซาร่าอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง ซึ่งคอมเมนต์นี้บอกว่านะครับ Daddy รักแม็กเวลล์มากนะ แต่น้องแม็กเวลล์กลับตอบกลับว่าจริงเหรอโกหกหรือเปล่า ถ้ารักจริงแล้วทำไมถึงเตะจากคอนโด งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกของไมค์ พิรัชต์ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย จึงหวั่นกันว่าคลิปดังกล่าวจะกระทบต่อความรู้สึกของเจ้าตัว ซึ่งภายหลังสื่อดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้ก๊อฟ พิชยะได้ดูแลน้องชายอย่างใกล้ชิดแล้ว ล่าสุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ไมค์ก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ภาพขณะที่ให้น้องแม็กซ์เวลล์ที่ขี่หลังซึ่งเป็นภาพความอบอุ่นระหว่างสองพ่อลูกนะครับ ทั้งใน Instagram และ Twitter ส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า การที่ลูกบอกว่าไม่รักเรายังเจ็บน้อยกว่าการที่ลูกคิดว่าเราไม่รักเขา ทั้งนี้ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็มีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มไมค์เป็นจำนวนมาก และทวิตดังกล่าวก็ถูกรีทวิตแชร์ออกไปเป็นพันครั้ง โดยหลายคนก็เป็นห่วงสุขภาพจิตใจของเจ้าตัว พร้อมขอให้คนรอบข้างช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของไมค์ พิรัชต์นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน